พระบางขุนพรหมกรุเก่าล่าสุดที่ได้เปิดคือวัดระฆังฝากรุ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราอาจจะไม่เห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ใต้ ล่างของ การเกิดงอกของแคลไซต์หรือ หินปูนเกาะองค์หรือคราบขี้กรุนะคะ อันนี้ผอ.ซูมให้ดูว่าวิธีที่เราจะดูพระ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราอาจจะสูญเสียพระที่ดีๆ ที่งดงามและทรงคุณค่า บางครั้งเราไปพบพระเจอพระเราอย่ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอก เดี๋ยวนี้เช็คพระได้ง่ายจับมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็ซูมเข้าไป นะจับมือถือขึ้นมา แล้วเราจะพบถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในองค์พระเนี่ยค่ะ เห็นมิติของพระแท้ไหมคะ พระแท้ย่อมมีพลังมีการเกิดงอก อันนี้เป็นบางขุนพรหมกรุเก่าหรือวัดระฆังฝากรุนะคะ เนี่ยจะเป็นคราบกรุหนาๆเนี่ย งดงามมากค่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่ผอ.ได้เปิดหีบวัดใจล่าสุดนะคะ แล้วก็มีสมาชิกหลายๆท่านก็ได้ จับจองเป็นเจ้าของในราคา ที่ก่อน เปิดหีบหรือก่อนเห็นพระเนี่ยองค์ละเก้าร้อยบาท ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะ ช่วงหลังที่ทุกคนอยากจะได้ผอ.ก็บอกว่า ถ้าเห็นพระแล้วองค์ละ ห้าพัน นะคะ เนี่ยค่ะสวยมาก แต่สำคัญที่สุดพระเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ราคานะคะ พระอยู่ที่พุทธคุณ แต่ผอ.ชอบวัดใจคนในการที่ทุกคนเชื่อและศรัทธาแล้วก็ได้พระไป ให้รู้คุณค่าของพระด้วยว่าไม่มีใครให้กันง่ายๆ องค์นี้เนี่ยหรือองค์ไหนๆนะคะ พระลักษณะนี้จะสวยงามในคราบกรุ ที่ดูงดงามมีมิติมีพลัง แล้วถ้าเข้าเครื่องพันหกหรือเข้าเครื่อง ส่องหรือเข้ากล้องนะคะ ก็จะเห็นมวลสารชิ้นใหญ่ๆ เรียกว่าวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมอันนี้กรุเก่านะคะ ยินดีด้วยกับทุกท่านทุกทุกท่านที่ได้ไปนะคะ ยินดีมากๆ เพราะพระลักษณะนี้ หายากมากนะคะ